ที่ไหนจะบอกว่าโอ้รับใบภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้หรอก และบางประเทศเขาจะต้องใช้หลายเลเวล สถาบันเกรซเปิดสองเลเวลก็คือเลเวลหนึ่งเลเวลสองและใบนี้นะครับไม่มีวันหมดอายุ บางที่เขาก็จะบอกว่าโอ้ขายโฆษณาอย่างเต็มที่เนาะสอบเสร็จรับใบมาตรฐานเลย ผมบอกว่าแสดงว่าคุณ co กันไว้แล้วนี่ คุณให้คะแนนล่วงหน้ากว่ากรรมการผมจะมาทำคะแนนเนี่ยต้องใช้เวลาในการคำนวณอีกนะ ผู้ควบคุมการทดสอบมี สาม คน แล้วคะแนนแต่ละคนต้องเอามาหารเฉลี่ยหาร สาม อีกกว่าจะได้ ที่ไหนจะบอกว่าโอ้รับใบภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้หรอก นอกจากว่าคุณจะทำคะแนนไว้ก่อนแล้วอะที่นี่ไม่มีอย่างแน่นอน ที่นี่เราคะแนนดิบเลยครับ นี่จะมีอีกสถาบันหนึ่งก็คือ ศูนย์ปรุงอาหาร ที เอส เมื่อก่อนเราอยู่บางนานะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือเชฟมาโคพ่อของลิซ่าแบ็คพิงอันนี้เราจะเปิดสอบในตัวเลเวลสามครับ คือตำแหน่ง chef de partie เลเวลสามนะครับ เราจะไปสอบได้ยังไงครับ เราก็เรียนหลักสูตร สองร้อยแปดสิบ ที่นี่จะมี สอง หลักสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเอาจากสถาบันอื่นมาตรงนี้ไม่รับเทียบนะครับ เพราะว่าสอนไม่เหมือนกัน